ทีมไวกายแท้หมาลม บอกเลยความไวเป็นของปีศาจสวัสดีคนมีฝันทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ ไอ ดี หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งเหมือนเดิม ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมความไวกายแท้วิญญาณยุทธของเจ้าหมาลมนะครับผม ว่าผมเนี่ยใช้ทีมยังไงนะครับ ผมมาแนะนำเฉยๆนะวันนี้ เรื่องของวงแหวนเรื่องของ การอัพแต้มอะไรต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยแม่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ย ปกติผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้อ่าน skill เท่าไหร่หรอกเนี่ย ผมก็จะเอาแบบ ไปดูเขามาว่าเขาเล่นสายไหนอะไรยังไงเนี่ยผมก็มาปรับใช้เอานะครับ ก็เรียกว่าเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ลงลึกในรายละเอียดเท่าไหร่ ถ้าใคร มีความรู้มากกว่าก็สามารถ แนะนำกันได้ครับในใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยว มาดูทีมกันเลยแล้วกันว่าใช้ทีมอะไรครับ ก็จะมีหลงหลงเซียงเซียงปอไสซีเอาซื้อขาแล้วก็นกน้ำแข็ง ตัวสุดท้ายก็จะเป็น หมาลมนะครับ มาดูในเรื่องของวงแหวนกันบ้าง หมาลมผมจะใส่เป็นหนึ่งสองสองหนึ่ง ก็วงแหวนที่ห้าที่หกก็ใส่ตามที่เรามีอ่ะเอาใส่อะไรก็ได้ เอาที่สะดวกอ่ะ กระดูกวิญญาณผมจะใช้เป็นเผาระเบิดแต้มอัพเป็น crit damage ล้วนเลยนะครับ พอใส่ซีใส่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ก็แหวนที่ห้าที่หกก็ตามนี้ กระดูกวิญญาณจะใส่เป็นสมาธินะครับ แต้มแต้มเนี่ยผมจะเป็นสปิริตเลยนะ จากการที่เล่นมาสองวันเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไวเนี่ยไม่จำเป็นต้องไวไม่จำเป็นต้อง เอ ที เค เยอะ ขอแค่ว่า เราได้ใบเราได้ skill แล้วมันใบติดอ่ะ แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วแหละ แล้วก็ หลงหลงใส่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หลงหลงนี่จะเอาเป็น เน้น speed เลยนะครับผมเอาให้เขาไวที่สุด กระดูกวิญญาณจะใส่เป็นอันนี้ เอาซื้อขาใส่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง กระดูกวิญญาณเซตนี้นะครับ แล้วก็แต้มก็จะเอาเป็น speed เหมือนเดิม เซียงเซียงใส่เป็นสองหนึ่งสองหนึ่ง วงแหวนที่ห้าที่หกก็ตามนั้นเลยนะครับ กระดูกวิญญาณ เพิ่มแต้มเนี่ยจะเป็น speed หมดเลยนะครับ พวกสาย sup อะ <coughs> แล้วก็ น้องนกน้ำแข็งใส่เป็นสองสองหนึ่งสอง กระดูกวิญญาณใส่เป็น อันนี้นะครับ หรือว่าใครจะมีอีกเซตหนึ่งก็ใส่อีกเซตหนึ่งก็ได้ คือผมไม่มีแล้ว ผมมีอยู่สองเซตก็มีเซตสมาธิกับเซตอันเนี้ย ก็เลยใส่อันนี้ไป อัพแต้มก็อัพเป็นสปิริต โอเคก็ประมาณนี้นะครับเรื่องวงแหวนแล้วก็อัพแต้ม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาลอง combo ใน พี วี พี โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง combo ใน พี วี พี ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยใช้ combo ประมาณไหนนะ ถ้าใครเอาไปเล่นตามก็ไปปรับใช้กันได้นะครับ เพราะส่วนตัวผมเนี่ยก็เพิ่งเล่นมาได้แค่ สองวันเองนะครับผมสำหรับทีมนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองเจอกับ เวียดนามดูแล้วกัน โอเคครับมาขอรับละ พลังเขา สิบสาม เอ็ม พลังเราแค่ประมาณ เจ็ด เอ็ม นะครับผม ก็ห่างกันเกือบครึ่งอ่ะ ดูว่า เราจะสามารถสู้กับเขาได้หรือเปล่านะ โอเคเราไม่ติดใบ สวยดิ อ่า เสียงเสียงติดใบก็ไม่เป็นไรนะเตะไปธรรมดาไป ปอกสัตว์ซีแล้วก็ skill ธรรมดาไปครับ เอาซื้อขา ล้าง buff ไป แล้วก็ นกลมแข็งให้ใช้ skill debuff หมู่นะครับเพื่อ ตีล่น speed ลดเขาลงหน่อย อ่าหมาลมเรา ไอ้ กฎกติกาการใช้ร่างจริงเนี่ย คือว่าหมาลมเราต้อง speed สูงที่สุดนะครับ ต้อง speed มากกว่าทีมเขาอ่ะ ถึงจะใช้ได้นะ โอเคกลายร่างแล้ว กด buff ไปครับ เออหลงหลงให้ทำการโยน buff เดี่ยวให้กับปอไซซีนะครับเราจะได้ใช้ skill วงแหวนที่สี่นะ กลางเขตแดนอ่า จัดไป โอเคครับหลงหลงเขาติดใบด้วยสวยเลยอะ มาดูครับว่าเราจะปาดแรงแค่ไหนฮึบ ฟูโอ้โห ยังเอา เตะธรรมดาไปครับ หมาลมปั่นอีกทีหนึ่งก็น่าจะตายแล้วแหละ โอเคต้นเทิร์นไปครับ ปึ๊บอ่าเราชนะ ก็ combo ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูทันกันหรือเปล่า เมื่อกี้เรา เอาเราพลัง เจ็ด เอ็ม นะครับ พลังเขาน่าจะประมาณถ้าดูไม่ผิดตะกี้นี้พลังเขาน่าจะประมาณ สิบสาม เอ็ม อ่า สิบสาม เอ็ม นะครับเราก็ ชนะ ได้นะครับผมเป็นไงขนาดพลังห่างกันเป็นครึ่งอ่ะ แต่ว่าตัว damage เขายังไม่ได้ทำ โจมตีใส่เรา เต็มที่นะครับผมเราก็เลยยืนไหวนะ ถ้าเกิด เขาเอาถังเฉินมานี่เราก็น่าจะตายนะหรือว่าถังห้าวเขาได้ทุบเราก็น่าจะตายเหมือนกัน เพราะทีมเราบางมาก ก็ ลองไปเล่นดูครับผมก็แนะนำไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางการเล่นแล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่ามีอะไรจะแนะนำหรือว่าติเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้ในคอมเมนต์เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ